วันนี้เรามีเมนูง่ายๆที่หลายๆคนชอบนะคะ ก็คือ เราจะต้มยำนะคะ เห็ดนางฟ้านะคะ ต้มยำใส่นี่นะคะ ในตู้เย็น มีปลาดอลลี่เหลืออยู่นิดนึง แล้วก็มีหมูอยู่ชิ้นนึงนะคะ เราจะมาทำต้มยำนั่นเองนะคะ เตรียมน้ำซุปก่อนเนาะ ตะไคร้นะ ทุบนิดนึง เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในหม้อนะ ที่สำคัญต้องนี่นะคะ รากผักชีค่ะ ทำไมต้องใช้รากนะคะ ทำให้น้ำซุปเราหอมนะคะ ทุบนิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะใส่ในน้ำซุปนะคะ